สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับเซียนหลิมไปกันต่อ วันนี้จะเข้าสู่โหมดล่าง เจาะประเด็น เจาะลึก ชี้กันชัดๆ ซี้กันชัดๆ เข้าลึกเข้าเนื้อ เข้าแท้แน่นอน มาดูว่าเจาะล่าง งวด 17 01 68 จะเจาะตัวไหน เดี๋ยวเขียนตำแหน่งชุดที่ลงเล่นก่อน ชุดผู้เล่น ถ้าเปรียบเสมือนนักฟุตบอล 10 ล่าง สายแข็งเนี่ย 56 งวดกันไปแล้วทีเดียวเชียวละ 3 4 5 แล้วก็ 6 แล้วก็ 7 เด็ดซะเหลือเกิน มีอีกสูตรหนึ่ง ได้ 2 แล้วก็ 7 แล้วก็ 8 มีหลัก 10 ที่นำเสนอไปเนาะ ขออนุญาตขีดสีแดงเนาะ นี่คือ 10 ล่าง ส่วนเด่นล่าง ขออนุญาตเขียนฝั่งนี้ก็แล้วกันเลยทีเดียว เด่นล่างไป 1 4 แล้วก็ 7 เด็ดซะเหลือเกิน ที่ต้องมาต้องมีให้เห็น แล้วก็นำเสนอไปหลักหน่วยล่าง ได้ 0 4 แล้วก็ 5 แล้วก็มีหน่วยล่างเป็นคู่คี่เนาะท่านผู้ชม ชุดนี้ได้คู่ ก็คือ 0 2 6 8 แล้ว 4 อยู่ไหนท่าน ลืม 4 อีก ฮะ 02468 02684 ก็มีเหมือนกัน เอ้า นี่แหละ หน่วย ส่วนชุดที่คัดที่ฟันที่คิดว่าเด่นที่สุด ในการนำเสนอ วงกลมเลข 4 เพราะฉะนั้น เด่นสุด ก็มีเลข 4 4 ส่วนในหลักสิบที่ชนกัน สนั่นเมือง ก็คือเลข 7 เนี่ย หลักสิบชน ได้ 7 ซึ่งเลข 7 ก็ไปตรงกับเด่น เลข 4 ก็ตรงกับเด่น 4 ไปตรงกับหน่วย 4 มาตรงกับหน่วยคู่ซะด้วย คุณผู้ชม จะเลือกตัวไหน เพราะฉะนั้นถ้าจับคู่ ในชุดที่เป็นหน่วยล่างเนาะ หน่วยล่างมันจะมี 0 4 5 0 4 5 ในนี้มี 0 กับ 4 เพราะฉะนั้นเซียนหลิมจะยึดชุดนี้ ก็คือ 0 กับ 4 แล้วก็มี 5 ห้อยมาเนาะ ถ้าเป็นหน่วย ถ้านำมาจับ ก็จะได้ ขยับอีกนิด อย่าคิดว่าแม่น 7 0 7 4 7 5 ก็จะขาดในชุดที่ไม่ชนก็คือ 2 6 8 ทิ้งไม่ได้คุณผู้ชม ถิ่มบ่ลง 76 72 78 75 ในนี้จะมีคู่ทั้งหมดนะ หลักหน่วย มี 5 มาตัวเดียว 5 มาตัวเดียวก็เสียวสิจ๊ะ เจาะประเด็น ในสายล่าง นี่คือสายเจาะ ถ้าเป็นชุดเต็ม ชุดที่คัดมาเต็ม ถ้าดึง 3 มาก็จะได้ 30 32 36 38 34 40 42 46 48 44 50 52 56 58 54 60 62 66 68 64นั่นเองท่านผู้ชม ถ้าชุดเต็มนะ แต่ว่าตามตำราพิชัยสงคราม เซียนหลิมเขียนไว้ แนวทางสองงวดหลังเนี่ยมันจะมาลักษณะนี้ งวดที่ออก 21 งวดก่อนสิ้นปีเนี่ย ตำแหน่งที่มันออก เลข 2 กับเลข 1 ออก 21 แล้วงวดถัดมามันขยับมาอีกตำแหน่งหนึ่ง ขยับมาตำแหน่งหนึ่งนี่อย่างเลข 2 บวก 3 ก็เท่ากับ 5 ถ้าอยู่ในชุดนี้มันก็จะเป็น 51 และถ้างวดนี้มันมาจังซีล่ะท่านผู้ชม มันขยับมาตรงเลข 8 และเลข 1 ยังค้างสต็อกอยู่จะทำอย่างไรมันก็ได้ 81 เห็นไหม ทำไมอย่างนี้นะ จะได้ 81 แต่ถ้ามองในอีกชุดหนึ่งชุดฝั่งตรงข้าม แต่สมมุติว่า 8 มา 8 นี่หลุดในหลักสิบชุดใหญ่ไฟกระพริบไม่มี 8ไม่มี 8 ที่แผดเผา แต่ว่ามันมีชุดหลักสิบอีกชุดหนึ่งของเซียนหลิมมาชนอยู่นะจ๊ะเลข 8 ก็ประมาทไม่ได้เช่นกัน เผื่อชุดใหญ่ไฟกระพริบมันหลุดจะเฮ็ดจังไหน ถ้าเลข 1 จะมาอีกครั้งหนึ่งมันก็มีตัวนี้แหละที่มันจะมาผู้ชม ขออนุญาต ด้วยความเคารพ มันก็จะมี 81 อยู่ตรงนี้ เขียนไว้แล้วเด้อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกลับมาที่เดิมเพิ่มเติมคือ ความละเอียดเข้าไปอีกนิดถ้าสมมุติว่า ตัวเลขมันเปลี่ยน ชุดเด่นเป็นชุดรอง มันก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามของเลข 2 เลข 5 เลข 8 เลข 1 นั่นก็หมายความว่า2บวก5เท่ากับ7 5บวก5เท่ากับ0 8บวก5เท่ากับ13 1บวก5เท่ากับ6ก็จะได้7036 7036 ถ้าเขาเปลี่ยนตำแหน่งการเล่นผู้ชม มันก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นะจ๊ะ 36 36 เนี่ยจะตรงกับ ตัวนี้ 2 เนาะ 5 8 1 มันจะตรงกับชุดนี้ นั่นหมายความว่าถ้า 8 ไม่มาก็เลข 3 เลข 3 ก็ไปชนหลัก 10 อยู่นะจ๊ะ แต่ถ้าออก 36 นี่ ร่วงทันที 36 เนี่ยเข้าหลัก 10 แต่ว่าเด่นเซียนหลิมไป เพราะฉะนั้นมันก็จะมี 36 อีกชุดหนึ่ง ชุดกันไม่ประมาทการ์ดอย่าตก เนี่ย เห็นไหม มี 36 แล้วก็ 81 ส่วนถ้ามาในตำแหน่งที่ผ่านๆ มาในชุดนี้ 06 คือสิยากเนาะท่านผู้ชม ในตำแหน่งที่มา 5 เนี่ย คือสิบ่มัก แต่ถ้ามาในตำแหน่งนี้ก็จะเป็น 76 อะไรที่เป็น 6 เป็น 7 นี่ชอบมัก นี่ มันก็มาชนอยู่จุดนี้ วงกลมไปเลย เนี่ย เพราะฉะนั้น นี่ก็เลขคู่ ตำแหน่งหลัก 10 ก็ชน คักท่านผู้ชม ในชุดนี้วงกลมให้จะๆ กันไปเลย แต่ถ้ามาในลักษณะฝั่ง ถ้ามาลักษณะฝั่งนี้ มันก็จะเข้าชุดนี้เลยแหละ ท่านผู้เบิ่ง ท่านผู้ชมเอ๋ย 70 นี่ละ ตำแหน่งหลักเลขคู่ด้วย ข้างหน้าคี่หลัก 10 ก็ตามนี้ท่านผู้ชม สำหรับการเจาะประเด็น เจาะเลขล่างของเซียนหลิมจากช่องเซียนหลิม 17 01 68 เจาะประเด็นได้ซ้ำนี่ จะเข้าหรือไม่เข้า ไม่สามารถชี้ชัดได้ แต่อยากกันไว้จักหน่อยคุณผู้ชม ถ้าเลข 7 บ่มา เพราะว่าเซียนหลิมให้ 4 กับ 7 ถ้าเลข 7 บ่มากับเลข มันจะมีนิดนึงเนาะท่านผู้ชม ขออนุญาต 46 ไปเนี่ย ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเนี่ย ดูกันจะเต็มอัลบั้ม อ่ะ โอเค ท้ายสุดสุดท้าย ขอบคุณและขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟัง ไม่มากก็น้อยกันเลยทีเดียวเชียวแหละ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวีดัสสวัสดี